แขกรับเชิญในช่วงนี้เนี่ยเป็นครอบครัวที่ทำให้ เราเห็นนะครับว่าไม่มีความรักไหนที่ยิ่งใหญ่ไปกว่าความรักของแม่ ตอนที่ได้ยินเรื่องของครอบครัวนี้วู้ดดี้บอกกับทีมงานว่าเราจะต้องเชิญครอบครัวนี้มาให้ได้ครับ เพราะว่าวู้ดดี้อยากจะให้ทุกคนได้เจอกับคุณแม่คนหนึ่ง ที่ตลอดระยะเวลา 25 ปีที่ผ่านมาได้ทุ่มเทเวลาให้กับการดูแลลูกชายด้วยความรัก และก็ความหวังว่าเขาจะสามารถใช้ชีวิตได้ด้วยตัวเอง ไปดูภาพนี้กันครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อแม่เกดนะคะ เกษณีสกุลดิต เป็นคุณแม่ของน้องซันไกล่าสกุลดิตค่ะ เจ้าของสตูดิโอทอผ้าชื่อซันฟันวีฟวิ่งค่ะ ก่อนที่จะมีลูกชายนะคะ ก็ทำงานบริษัทเอเจนซี่โฆษณาค่ะ จนวันหนึ่งรู้สึกว่า ถึงเวลาแล้วที่เราควรจะมีลูกได้ พอคลอดออกมา พอทราบว่าลูกเราไม่ปกติอะค่ะ ก็ช็อกเลย เสียใจมากค่ะ มันก็ร้องไห้แบบร้องไห้หนักอะค่ะ อยู่วันสองวัน พอออกจากโรงพยาบาลแล้ว ก็ต้องตั้งสติว่า เราต้องสู้ทุกวิถีทางเพื่อจะช่วยเขาได้นะคะ ก็เริ่ม พยายามที่จะ คุยกับแพทย์ฝึกพัฒนาการโดยตรงนะคะ คือเราก็ทุ่มทุกอย่างเต็มที่นะคะ แต่ใจลึกๆเรายังคาดหวังว่าอยากให้ลูกเราเป็นปกติ ซึ่งจริงๆมันเป็นไปไม่ได้ จนวันหนึ่งสามีไปให้สัมภาษณ์ในนิตยสารฉบับหนึ่งนะคะ แล้วก็ประโยคหนึ่งที่ช่วยให้เราแบบยอมรับลูกเราได้ 100% จริงๆ ก็คือเขาบอกว่าถ้าตราบใดที่เรายังมองลูกเราเองไม่ปกติเนี่ย คนทั้งโลกก็จะมองเหมือนเรามอง ก็คือลูกเราไม่ปกติ ก็เลยทำให้รู้สึกว่าเนอะทำไมเราไปคิดอย่างนั้นมันไม่ใช่ เราก็สร้างให้เขาเป็นอย่างที่เขาเป็นไม่ต้องเหมือนใครก็ได้ ก็เลยพยายามดูสังเกตตั้งแต่นั้นแล้วว่าเขาชอบอะไร ซึ่งที่ชัดเจนมากๆก็คือดนตรี แต่พอมาถึงทอผ้าเนี่ยครูเคยบอกว่าผ้าทอของซันนี่สีสวยนะ ก็แสดงว่าสีเขาการเลือกใช้สีเขาคงจะสวยหรือกล้าใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนั้นก็เลยหยุดทำงานเพื่อที่จะไปเรียนทอผ้ากับซันค่ะ ก็บอกซันเดี๋ยวเรามาทำงานด้วยกันนะ เดี๋ยวแม่จะทำสตูดิโออยู่หน้าบ้าน เป็นที่ทำงานของซันแล้วนะ ก็ทำนามบัตรให้ซันเลยค่ะ ว่าเป็นช่างทอ ก็ตั้งแต่นั้นมาเราก็เริ่มเปิดสตูดิโอแล้วก็ทำงานกันมาเรื่อยๆ ก็คือเราก็พยายามใช้เวลาทุกนาทีให้มันมีคุณค่าที่สุดนะคะ แล้วก็ มีความสุขกับเขาค่ะ
เรามาพูดคุยกับเขากันเลยดีกว่า ขอต้อนรับแม่เกดและน้องซันครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับน้องซันครับ สวัสดีครับ สบายดีนะครับน้องซัน
เฮียโค้ด
เย้นะครับคุณแม่สบายดีนะครับคือต้องขอบคุณคุณแม่เกษและน้องซันมากๆที่มาร่วมรายการในวันนี้นะครับ
สวัสดีค่ะ
ในคลิปเมื่อสักครู่ที่เราได้ดูกันเนี่ยมันมีอยู่ ประโยคหนึ่งที่แม่เกษ ได้พูดถึงเกี่ยวกับประโยคที่คุณพ่อให้สัมภาษณ์ ถ้าเราไม่มองว่าลูกเราปกติจะหวังให้คนทั้งโลกมองว่าปกติ ได้ยังไง ประโยคนี้มันเปลี่ยนวิธีคิดของคุณแม่ไปเลยโดยสิ้นเชิงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะคือคำว่าไม่ปกติของลูกเนี่ยมันยังฝังใจเราอยู่อะพออ่านประโยคนั้นนะทำไมอะแค่นี้เองอะทำไมเราคิดไม่ได้มันคลิกเดียวจริงๆค่ะหลังจากตรงนั้นนะเรารู้สึกเหมือนหลุดพ้นเลยค่ะคือทุกอย่างเลยเราอะไรที่เราคิดว่าลูกจะทำไม่ได้นี่คือไม่คิดแล้วคือลองให้ลูกทำหมด เล่นเปียโนตั้งแต่เด็กว่ายน้ำตั้งแต่เด็ก
แค่คิดว่าคนในครอบครัวของเราก็เป็นแบบเนี้ยสมบูรณ์แบบแบบที่เขาเป็น มันทำให้เราไปต่อได้ง่ายขึ้น
ใช่พอหลุดพ้นตรงนั้นเราไม่สนใจละคือเราไม่สนใจแล้วว่าจะปกติหรือไม่ปกติฉะนั้นจะทำยังไงที่เราจะ สร้างเขาให้ดีที่สุดในที่เขาเป็นนะคะค่ะก็เลยมุ่งมั่นที่จะหาอะไรที่คิดว่าเป็นประโยชน์เกี่ยวกับพัฒนาการต่างๆให้ลูก
ทำไมแม่ลูกคู่นี้ถึงตัดสินใจเลือกทอผ้าเป็นอาชีพครับ
ของพ่อทำงานของพ่อกับแม่มีความสุขนะครับ
ทอผ้ากับแม่แล้วมีความสุขใช่ไหมคะ
มีความสุขชอบทอผ้ามาก
ครับ
เป็นเจ้าของกิจการแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
มีนามบัตรด้วยไหมครับ
มีครับ
ขอดูหน่อยได้ไหมครับ
แม่ช่วยเปิด
เวลาเจอผู้คนก็มอบนามบัตรให้กับเขา
ใช่คือตอนนั้นคุณแม่สร้างสตูดิโอทอผ้าก็
ครับ
คือเขายังไม่เข้าใจ <laughs> มีภาษาไทยด้วยอ่ะ
นี่ ซันไกรลาศสกุลดิตผู้สร้างสรรค์งานทอ ก่อนที่จะมาเปิดบ้านซันทอสนุกเนี่ยนะฮะพี่เกดเนี่ยจะต้องทิ้งงานไว้เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะตอนนั้นเราคิดว่าลูกเราเป็นเด็กพิเศษเราก็ต้องพยายามสร้างความมั่นคงคือเรื่องเงินทองให้พอที่จะเลี้ยงดูเขาหรือว่าเผื่อจะเจอ
ครับ
อุปสรรคอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมาคุยกันแล้วคิดดูจริงๆว่ามันไม่ใช่ทั้งอย่างนั้นนะถ้าเรามีเงินแล้วจ้างให้คนอื่นดูแลเหรอมันก็ไม่ใช่เราควรจะอยู่ดูแลเองด้วยก็เลยปรึกษากันก็บอกว่าสงสัยต้องหยุดจริงๆแล้วงานเพราะว่า ถ้าเขาไม่เรียนต่อแล้วอยู่บ้านเฉยๆนี่จะทำอะไรใช่ไหมคะคือพยายาม
ครับ
ให้เขารู้สึกว่าเขามีประโยชน์เขา ทำประโยชน์ได้บ้างไม่ใช่ว่าอยู่แบบสบายๆไปวันๆ
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเขาเองก็จะเป็นที่ยอมรับของทุกๆคนด้วยคนเราต้องมีคุณค่าในตัวเองที่สามารถจะนำมาใช้ประโยชน์ได้ถึงคุณจะเป็นระดับไหนก็ไม่เป็นไร
ดีใจแทนน้องด้วยนะครับที่คุณแม่เขาเสียสละ ออกจากงานเพื่อมาดูแลคุณ เนาะน่าภูมิใจที่เรามีแม่แบบนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
เนาะแม่เกษเนาะนะครับบอกรักแม่บ่อยไหมครับ
คนรักแม่มากนะครับอยู่กับพ่อแม่มีความสุขทำให้ผมมี happy ขึ้นครับ
เนาะ happy เนาะมีความสุขมากนอกจากจะทอผ้าแล้วเนี่ยพี่วู้ดดี้ทราบมาว่าน้องซันเนี่ยมีความสามารถในการเล่นเปียโนด้วย
ครับ
ชอบเล่นเพลงแบบไหนบ้างครับ
พี่เป๊กของใครฮะ
พี่เบิร์ดธงชัย อีกเลย
เพลงอะไรลูก
ที่มีคนเดียวครับ
ไปเลยดีกว่าอยู่เงียบๆคนเดียวใช่ไหมฮะ เล่นเก่งนะเนี่ยเล่นเก่งเลยนะครับเนี่ย
คนไม่ไปคู่บอลนะครับขออยู่บ้านนะฮะ
ขอบคุณค่ะ
เรื่องที่น้องซันเล่นเปียโนเนี่ย ไปถึงพี่เบิร์ดแล้วนะครับ
โอ
ไปถึงพี่เบิร์ดแล้วนะครับ
้ โอ้
พี่เบิร์ด ประทับใจมาก รู้ว่าน้องซันเล่นเพลงพี่เบิร์ดและไม่ใช่แค่พี่เบิร์ดประทับใจอย่างเดียวนะครับ แต่วันนี้พี่เบิร์ดมีอะไรอยากจะบอกน้องซันด้วยนะครับน้องซันดูจอนั้นนะครับพร้อมไหมครับเดี๋ยวพี่เบิร์ดจะมาแล้วนะครับพี่เบิร์ดครับ ปรากฏตัวได้เลยครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ สวัสดีครับน้อง WOODY คุณแม่กับคุณลูกคู่นี้น่ารักนะครับซึ่งคุณแม่เต็มไปด้วยความไม่หมดหวังนะครับ คุณลูกสู้ไปด้วยความบริสุทธิ์จริงๆ แล้วก็อาศัยความรักของคุณแม่นั้นเป็นที่ยึดเหนี่ยว เป็นที่สุดของที่สุดของเขาแล้วครับ แล้ว เบิร์ตก็ได้รับเกียรติเป็นหนึ่งใน
ดีใจไหม
ยาที่รักษาน้องด้วยก็คือ
นี่เป็นโปรตีนเปียปิ้ง
น้องได้เล่นเปียโน แล้วก็เล่นเพลงของเบิร์ตด้วยนะครับ เบิร์ตขอส่งเสริมความรักของคุณพ่อคุณแม่กับลูกนะครับไม่ว่าลูกจะเกิดมาเป็นยังไงก็ตามไม่มีใครรักลูกได้เท่ากับคุณพ่อคุณแม่ จำพี่เบิร์ตไว้นะครับ ที่เจออีกเลย ให้เฉยเลยดีกว่า เจ็บเกินไปเจ็บก็พา
มาตรงนี้
แต่นี่คือความสมบูรณ์ครับ สมบูรณ์จากความรักของคุณแม่ ที่มีต่อลูก เอาความเอาใจใส่ของคุณแม่ที่มีต่อลูก สมบูรณ์ที่สุดแล้วครับพี่เบิร์ดขอเป็นกำลังใจช่วยให้นะครับ คนเดียวลำพัง
รัก
จืดจาง ลองต่อไปไม่ได้ครับเราร้องไห้ครับเมื่อขอใจช่วยคุณแม่กับคุณลูกคู่นี้นะครับผู้ที่จะขอฝากความปรารถนาดีไปถึงท่านผู้ชมของรายการทุกๆคนช่อง7 HD ทุกคนด้วยนะครับฝากความคิดถึงทุกๆคนด้วยนะครับเบิร์ดคิดถึงทุกๆคนนะครับเบิร์ดลาเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับทุกๆคนครับสวัสดีครับวู้ดดี้ครับสวัสดีครับแม่เกดแล้วก็น้องซันบ๊ายบายครับ ใจช่วยนะครับพี่เบิร์ดกดนะครับ1 2 3เย้
รักนะครับพี่เบิร์ด ขอบคุณมากๆนะครับพี่เบิร์ดที่ส่งคลิปมาให้แม่เกดและน้องซัน แม่เกดครับแม่เกดอยากจะบอกอะไร ให้กับคุณแม่อื่นๆเชื่อว่า พี่เกดจะสามารถให้แรงบันดาลใจและให้พลังกับแม่ๆทุกคนที่ดูอยู่ในตอนนี้ครับเชิญครับ
ค่ะ ลูกเราทุกคนรักอยู่แล้วแต่ทำยังไงที่เราจะพยายามส่งเสริมในสิ่งที่เขาถนัดหรือชอบแล้วก็พยายามดึงศักยภาพที่เขามีอยู่ในตัวเขาแค่ไหนแค่นั้นนะคะมาช่วยสนับสนุนช่วยส่งเสริมเขาตรงนั้นนะให้ดีพอลูกเรามีความสุขเนี่ยเขาก็จะสามารถ ที่จะพัฒนาอย่างอื่นไปได้อีกด้วยอะค่ะ
นอกจากที่เราจะสามารถติดตามงานของน้องซันได้นะครับที่สตูดิโอบ้านซันทอสนุกแล้วสามารถติดตามได้ที่ไหนไหมครับ
มีงานหนึ่งที่มีคนติดต่อเตรียมไว้แล้วนะคะของมูลนิธิ The Rainbow Room นะคะ
ครับ
ชื่องาน Language of the Soul เด็ก พิเศษส่วนมากจะมีปัญหาเรื่องการสื่อสาร
ครับ
ฉะนั้นเขาก็เลยหยิบงานอาร์ตที่เด็กสื่อออกมาผ่านงานอาร์ตเนี่ยมันคือภาษาที่เด็กพยายามจะสื่อถึง ผ่านงานศิลปะทั้งหลายอะค่ะ
ครับ
ค่ะ
ตั้งแต่ฟังเรื่องราวของคุณแม่และน้องมาเนี่ยเราก็คิดว่าเราอยากจะมีส่วน ในการช่วยเหลือนะครับการเชิญมาออกรายการวู้ดดี้อยากให้พี่น้องชาวไทยที่ดูอยู่ทั้งที่นี่และก็ทั้งบ้านเนี่ยได้เห็นถึงความสำคัญที่คุณแม่เนี่ยเอารัก ใช้รักเป็นสิ่งนำทางนะครับเพื่อที่จะทำให้ครอบครัวเดินหน้าต่อได้และวู้ดดี้มั่นใจว่าไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็ตามต่อจากนี้ไปของบ้านพี่เกดและน้องซันเนี่ยนะครับเราอยากจะเป็นส่วนหนึ่งนะครับในการติดตามนะครับแล้วก็อยากจะช่วยเหลือนะครับวู้ดดี้และไทยประกันชีวิตครับขอร่วมเป็นส่วนหนึ่ง ในการสนับสนุนคุณค่า ของความรักให้รักเป็นทุกคำตอบของชีวิตด้วยการมอบเงินจำนวน 50,000 บาทให้กับคุณแม่เกดและน้องซันเพื่อนำไปใช้ในการจัดแสดงผลงานผ้าทอในอนาคตต่อไปครับ นี่เลยครับนี่เลยครับ มอบให้กับน้องซันนะครับ
ขอบคุณครับลูก
ขอบคุณครับ
ยินดีครับ เราจะได้ติดตามผลงานต่างๆของน้องซันต่อจากนี้ไปนะครับวันนี้พี่ดีใจมากนะครับน้องซันที่น้องซันมาร่วมรายการนะครับและเรื่องราวของคุณแม่เกด
ผมเองก็ดีใจที่เจอพี่มักกี้พ่อลูกหล่อเหมือนกันครับ
อะไรนะครับ
เขาบอกว่าผมก็ดีใจที่ได้เจอวู้ดดี้
พ่อลูกหล่อ
ว่ารูปหล่อ
โอ้ยขอบคุณมากครับขอบคุณนะครับ เขินเลยเขินเลยนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณคุณแม่เกษและน้องซันด้วยนะครับที่มาแบ่งปันเรื่องราวสุดแสนประทับใจให้ในวันนี้
ขอบคุณค่ะ
ใครรู้จักพี่น้องชาวไทยที่มีเรื่องราวสุดประทับใจแบบนี้บอก Woody หน่อยนะครับ @LINEofficial @WoodyTalk กันเข้ามา เราจะได้มาแบ่งปันเรื่องราวดีๆ แบบนี้กันด้วยนะครับ ส่วนทุกคนที่นี่นอกจากจะดูแลคนที่เรารักให้ดีแล้ว ก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีด้วยนะครับ Woody จะชวนทุกคนไปออกกำลังกายกันดีกว่าครับ ในคอร์สโยคะออนไลน์ Absolute Anytime ในเครือ Absolute U มูลค่า 4,500 บาท เรียนโยคะกันได้ทุกที่นานถึง 3 เดือน Woody และไทยประกันชีวิตขอมอบสิ่งดีๆ แบบนี้ให้กับพี่น้องชาวไทยทั้งสตูดิโอ ขอบคุณ Absolute U ด้วยนะครับ ขอบคุณแน่นอนไทยประกันชีวิตด้วยที่ร่วมสนับสนุนให้กับพวกเราด้วย อะไรครับนี่
มีผืนผ้าทอของมิวอกกี้ครับ
ผมทอผ้าให้พี่วูดดี้หวังว่าจะชอบนะครับ สวัสดีปีใหม่ครับซัน ขอบคุณนะครับ
มีรูปหัวใจด้วยนะครับ
ขอดูซิเป็นไง เข้ากับชุดนี้เลย ขอบคุณนะครับ